เราเป็นตกขาวนะคะปวดมดลูกป,ประจําเดือนมานะะี่ค่ะโอ้มัน,ม,นมันทรมานมากๆเหมือนมีกันไกมาตัดเลยก็ว่าได้ค่ะตรงนี้สวัสดีค่ะรสรจนาบุญสวนค่ะปัจจุบันอายุ40ปีป่วยเป็นเนื้องอกนะคะมีจํานวนทั้งหมด3ก้อนและซีดหนึก้อนค่ะมีขนาดก้อนละ2เซนค่ะก็คือรถมีอาการปวดแบบทรมานมากๆเลยนะคะปวดจนเหมือนเราเนื้อเราจะฉีกอะค่ะนะคะ,นะคะตอนนั้นรถก็ จะไปตรวจสุขภาพนะคะประจำปีทีนี้มันมีอาการเกิดขึ้นมาก่อนปรากฏว่าคุณหมอตรวจเจอนะคะเนื้องอกเรา3ก้อนและก็ซีดหนึก้อนนะคะมีขนาดก้อนละ2เซนนะคะคุณหมอแนะนำแค่ว่าให้เราตรวจติดตามอาการทุก3เดือนและ6เดือนค่ะหรือ ถ้าเราไม่อยากมีบุตรคุณหมอก็แนะนําให้ผ่าตัดเราผู้หญิงนะคะถ้าเราผ่าตัดมดลูกทิ้งแล้วนั่นหมายถึงว่าสุขภาพของเราแย่แน่นอนจะมีโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมา,า,าได้เยอะค่ะทีนี้รดวางแนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองโดยที่รดไปหาข้อมูลใน Google นะคะรวมถึง Facebook นะคะตามโซเชียลต่างๆและรดก็ได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่ สกัดมาจากธรรมชาติละอองเกสรดอกไม้พอเราได้ศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ลองมาเปิดใจทานรักษาอาการดูนะคะ,อะตอนนั้นรถได้สั่งมาหนึ่งกระปุกนะคะก็ลองทานดูปรากฏว่าอาการที่เจ็บป่วยอะคะ่ะ จากที่เรามีปัญหาเรื่องของประจําเดือนมานี่ค่ะโอ้มันมันทรมานมากๆเลยค่ะมันเหมือนมีกันไกลมาตัดเลยก็ว่าได้ค่ะตรงนี้รถก็ทานไปได้แค่3วันอาการปวดต่างๆะคะ่ะมันดีขึ้นเยอะมากๆเลยหลังจากนั้นเราก็ทานต่อเนื่องอีกค่ะไปประมาณหมดไป1กระปุกแล้วค่ะ เรารู้สึกว่าอาการเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะพอทานไป3เดือนนะคะมันเห็นผลอย่างชัดเจนแล้วเราก็ไปอันตาสาวกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะปรากฏว่าในเดือนที่4ีนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกนะคะ3ามก้อนก็นัด2เซนหรือซีดค่ะอีกหนึ่งก้อนมันก็ยุคแค่4เดือนเท่านั้นคุณหมอเนี่ยเขาไม่ได้ให้ยาอะไรลดมาทานเลยนะคะนอกจากให้หนึ่งให้ลดผ่าตัด หรือ2ให้ลดติดตามอาการเท่านั้นค่ะผู้หญิงที่เป็นเนื้องอกทุกคนนะคะหรือทุกทุกคนอะที่มีปัญหาตรงนี้ลดมั่นใจเลยว,ว่าทุกท่านเนี่ยคือมีอาการที่เจ็บปวดเหมือนลดทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนทานป้องกันไว้ดีกว่านะคะถ้าเราเป็นแล้วมันจะแก้ไม่ทนันผลสุดท้ายอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุของการเกิดเป็นโรคมะเร็งหรือสภาวะแทรกซ้อนโรคอื่นๆนั่นเองค่ะ